สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะนะมาพบกับช่องบ่าวเอ๋อ Channel เนาะมื้อนี้บ่าวเอ๋อ Channel สิมาคั่วปลาให้เบิ่งเนาะเพิ่นกำลังคั่วปลาเฮ็ดอาหารกินแลงเนาะตอนนี้บ่าวเอ๋อกำลังคั่วปลาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งปลาดุกตัวนี้ใหญ่เด้ใหญ่เด้เนาะมาเบิ่งวิธีการคั่วปลาของเพิ่นเนาะเฮ็ดปานเชฟเพิ่นได้นี่นะเดี๋ยวพุ่นนะเดี๋ยวมาเบิ่งกันการวิธีการแล่ปลาปลาตัวนี้ประมาณอยู่หกเจ็ดโลเนาะปลาดุกเราสิมาเฮ็ดกินกันซุ่มกันเนาะคั่วปลาตอนนี้กำลังแล่ปลาเนาะมาเบิ่งนำกัน ว่าบ่าวเอ๋อสิคั่วได้หรือบ่สิงามออกมาคือเชฟเพิ่นเฮ็ดอยู่บ่นี่ปลาอื้อคั่วยากอีหลีปลานี่ก็ได้น้ำตายอีกบ่ได้ตั้งอันนั้นเด้อนี่นี่เฮ็ดกินอาหารเฮ็ดจุ่มเนาะฆ่าแล้วมันบ่ตายจักเทื่อนี่นะมาเบิ่งตอนนี้เนาะที่กับเพิ่นแล่ผ่าหลังก่อนการแล่ที่มันได้เนื้อหลายเนาะเบิ่งนี่มันใช้มีดบ่ธรรมดาเด้ใช้มีดระดับเชฟพุ่นนะมาตัดหางบัดนี้นะมาเบิ่งจักว่าเพิ่นตัดหางเนาะแล่เข้าไปตัดนี่มาเบิ่งตอนนี้เฮ็ดปานมืออาชีพปานใดบ่าวเอ๋อ Channel นี่เบิ่งมาเบิ่งนำกันทุกคนปลาดุกนี่ใหญ่เลยเบิ่งคืออยู่ในกล้องนี่น้อยๆเนาะมาเบิ่งตัวจริงใหญ่เลยเนาะตอนนี้กำลังการแล่ท้องแล่ทั้งหลังอยู่เนาะเลือดก็หลายหลายนี่ในถึงเวลาแล่ออกมาแล้วซีนมันก็สิงามๆเนาะออกมา
มาเบิ่งนำกันต่อเนาะ ตอนนี้กำลังคั่วปลาอยู่ มันสิได้หรือบ่เนี่ย ดิ้นไปดิ้นมาอยู่นี่สิมันตายหรือบ่บ่ตายนี่ มาเบิ่งนำกันสิคั่วออกงามหรือบ่งาม มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมมาเบิ่งตอนนี้มันคั่วเป็นเป็นมืออาชีพผู้ใดเพิ่นคั่วนะมันปาดเอาเล็บมือตัวเองแล้วบ่นะเลือดเต็มละว่าซั่นเอาเอาใจช่วยนำกันเนาะมาเบิ่งเพิ่นดูสิได้กินอยู่บ่นี่จุ่มนี่มันคั่วปลาเลือดก็หลายหลายปลาดุกตัวนี้ มาเบิ่งนำกันพี่น้องมันสิแล้วบ่เนี่ยคั่วเป็นจับก็ยากยากมึนเนาะปลามันใหญ่ใหญ่อีหลีไข่ก็เต็มเนาะตัวนี้ มาเบิ่งอ่ะแล่ท้องมาแล้วกำลังแล่ออกมาแล้วนี่แล่ออกมาแล่ยากเนาะยากอีหลีเพราะปลาดุกนี่หนังมันหนาอีหลีเนาะมันปลาตัวนี้สองปีแล้วเนาะเจ็ดหาแปดโลพอนี้ตัวนี้นะสุดยอดเลยใหญ่อีหลีปลาดุก เนื้อก็แน่นอีหลีเนาะ มาเบิ่งตอนนี้แล่แล้วเพิ่นสิได้ละ คั่วยากหนังหยาบอีหลีเนาะ ถ้าเป็นมีดที่บ่เข้านี่โอ้ก็สิบ่ได้กินอีหลี แน่ออกมาแล้วคั่วออกมา คั่วมาแล้วเนาะมันคือหยาบแท้เพิ่นว่า มาเบิ่งจังหวะเพิ่นซอยอื้ออื้อนี่ อื้อ มันยังบ่ได้บ่อื้อนี่นี่ ยกขึ้นเพิ่นว่าแง่เพิ่นว่าโอ้ยเลือดไหลเลยเพิ่นว่ายิ้มอีก เลือดไหลแท้เพิ่นว่า มันปาดมือตัวเองบ่เพิ่นว่าว่า เอาล้างก่อนล้างก่อนเพิ่นว่า เบิ่งดูมือนี่ เลือดเต็มลำมือนี่บ่ โอ้บ่แม่นเพิ่นว่า เอาซอยกันอีกเพิ่นว่าบ่แม่นดอก เลือดปลาเพิ่นว่า คิดว่ามือเตงมือเตงซั่นดอกว่าซั่นดอก แม่นซอยกันต่อเลยบัดนี้ ตัดหัวว่าซั่น มาตัดหัว นี่ นี่คั่วยากอยู่บ่นะ จั่งใดมันก็บ่สู้ สู้คนเฮานี่นะเป็นผู้คั่วน่ะปลามันสิเก่งส่ำใดว่าซั่น แล่มาจังหวะนี้แล่ แล่เนาะ มันก็สิง่ายขึ้นเนาะได้ตัวหนึ่งแล้วมันแล่ไปฟากหนึ่งแล้ว ฟากที่สองก็สิง่ายขึ้น นี่ เอา นี่มันบ่ดิ้นแล้วบ่ว่าซั่น บ่ดิ้นนะว่าซั่นตายแล้วว่าซั่น เบิ่งแน่ บ่ได้แท้บ่มีหยังคือเลือดไหลแท้ว่าซั่นเลือดปลาเลือดปลาบ่ย้านเพิ่นว่า นี่โอ้มันยังบ่ตายเด้นี่ว่าซั่น เบิ่งตอนนี้ หางมันยังดิ้นอยู่ ขนาดออกไปเปียงหนึ่งแล้วเด้นี่ ยังดิ้นอยู่ ว่าแข็งแรงหลายเติบเนาะ แทงไปบัดนี้จังหวะนี้ นี่ สิไปไสเพิ่นว่า เสร็จกูว่าซั่น นี่ ใส่ มีดเข้าบัดนี้ว่าซั่น อ่า จัดไปว่าซั่น เป็นจั่งใดแท้เพิ่นว่า ไปไสนี่ เบิ่งตอนนี้เนาะ นี่นี่ นี่ว่าซั่น สิไปไส นี่ ยกขึ้นว่าซั่นโอ้ยงามอีหลีว่าซั่นยกโป้ให้อีก พอว่าซั่นเท่านี้แล้วไปเพิ่นว่าเบิ่งตอนกินว่าซั่น เบิ่งตอนนี้เราแล่ออกมาแล้ว อืมเฮ็ดจุ่มแล่ออกมาเนี่ยโอ้ย เนื้อแดงๆตึงๆดีหนังนี่แซ่บอีหลีเนาะเพิ่นว่า นี่ว่าซั่น โอ้ยว่าซั่นตั้งกล้องมาจังบ่ายนะเมาเลยเด้อว่าซั่น แหน่ กินเมาเลยเด้อว่าซั่น กินเบียร์ใส่หน่อยหนึ่งตัวแก้มว่าซั่น แก้คาวว่าซั่นคาวจั่งใดจนเมาแล้วว่าซั่น เบิดแล้วว่าซั่นเท่านี้แหละว่าซั่นฝากแหน่เด้อว่าซั่น